ายแล้วครับ เดไปได้ซ้ำนี้ ได้แต่ได้แต่พ่อมดเสยกับแต่ ได้หนูยักษ์กับพ่อมดเสย แล้วเข้าหมวยแม่ เออ ห้องหมอ พ่อได้แต่พ่อมดเสย ก็ได้แต่พ่อมดเสยครับ รูปคู่ที่สองนะครับ มีตุ๊กตาด้วย เก็บถุงหกอัน ต้องเก็บเก็บสามสิบ สามสิบแล่นโคตรไวเลย พ่อมด อ้าย แต่พ่อมดเสย เหลือได้แต่พ่อมดพ่อมดเสย พ่อมดเสย พ่อมด ไม่เห็นอ่ะโอ้ ตายแล้วครับอุ้ย มันลงมันมันลงลุ่มแล้ว พ่อมดพ่อมดลงลุ่ม เห็นแล้วพ่อมดลงลุ่มพ่อมด ผมก็ไม่เห็นนะโอ้ งานนี้ผมก็ไม่เห็นนะ ผมก็ไม่เห็น โอ้โหเนาะ โคตรโง่เลย โคตรโง่ โอ้ยกลับ โอ้โง่มากๆเลยอ่ะ ออกทางเทิงออกทางเทิงออก ทางเทิงออก พ่อมด ใจพ่อมด แล้วแต่พ่อมดเสร็จ ผมไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยเห็นพ่อแล้ว มันก็เห็นน้องตาตาเด็กน้อย ไม่เห็นเออเจอละเจอละเจอละ กลับดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องยังไงโอ้มาไกลๆ ไม่อยากกินกินน้ำน้ำเขียวน้ำแดง เออเออ ได้แต่พ่อมดเฉย ผีอยู่ไหนครับเฮ้ย กลับก่อนดีกว่าครับ วีบ บ๊ายบาย ลิงสองตัวดีกว่าลิงสองตาดีกว่า เออสามตาก็ได้ถึงสามตา เอาหนูยักษ์ก็ได้ สามตา เก็บหกอันเอา บ่ต้องเก็บสิบสองอัน โจโจดึงย่างไป เก็บหกหกอันเอาย่างซ่าโพดหนูยักษ์ หนูยักษ์ก็มา หนูยักษ์ หนูยักษ์มาหนูยักษ์ นี่สามตาดีกว่า ไม่มีหยังซ้ำหมดมีแต่สามตัว พ่อมดหนูยักษ์กระสือ บ๊ายบายฮ่าฮ่า ดิดดิดอีกว่าใส่ ดิดกว่าฮ่าฮ่าฮ่า ลาวีอะไรครับลาวีอะไรครับ เอาแต่ผีกระสือ เสียงเสียงเสียงกระตูอัดแหงเลย ปู้ มาแรงด้วย โอ้โห เออ ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้วเฮ้ย นี่เจ้าผู้หญิงละ เจ้าผู้หญิงอะ เจ้าเจ้าเจ้าผู้หญิง เนี่ยเจ้าผู้หญิงหาดิตัดเอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรเกลียดเลย เกลียดไปแล้วโอ้โห ไปไปขึ้นลุมลุมกระเทย เอาไปขึ้นขึ้นเทย เอ้าไม่เป็นแบบนี้ไม่เป็นแบบนี้ เขียนอย่างแบบนี้ อ๋อให้เมื่อไปแล้ว บ่ได้สาลีซ้ำผีสาลี ดูไหมเนี่ยดู ดู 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 ดูไหมดู ดู ดูก่อนดูก่อน สีแดงเนี่ยดู เหลือน้อยโพดเงินเหลือเออเหรียญเหลือเจ็ดสิบเลย ติดตามกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายครับ